รถมันแรงอ่ะโอ้โหใครใช้ให้เอาเฟอร์รารี่มาขับตอนกลางคืนอ่ะเสียงมันก็ดังด้วยเอ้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 ยชนชน ถอยก่อนเอ้ยเอ้ย ไอ้ แม่ รอบข้างมืดสนิทมีแต่ควันรถและแสงไฟจากหน้ารถเพียงเท่านั้น สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ nnnatsa เราอยู่ในเกม Roblox นะคะวันนี้อ่ะเห็นว่ามันจะต้องเปิดเพลงเช็คด้วยว่าเผื่อแบบว่าเรดิโอของเรามันจะ แปลกแปลกไปอะนะคะ เวลาตอนนี้อ่ำเที่ยงคืนหนึ่งนาที เรามีพระหน้ารถด้วย พระหน้ารถสมจริงสุดๆไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยดีกว่า บรืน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  โอ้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 บางจาก ตรงนั้นมีศาลา เอออมก็เขาบังคับรถไม่ค่อยเก่งซะด้วย ดูสิมีอะไรประหลาดเปล่า อ่าโอเคไม่มีนะ ข้างๆมีอะไรไหม โอเคไม่มีนะปกติปกติ ไป ขับรถเลนขวาเพราะว่าเราเป็นเด็กนอกไง อุ้ยตกใจนึกว่าเพลงนึกว่าเพลงอันนี้ เออตรงข้างหน้าก็มีศาลาอีก ไหนดูสิ โอ้ยเฮ้ยรถมันแรงจริงเลยครับพี่ โอเคไม่มีนะ โอเคเพลงดับแล้วอุ้ยตกใจ
พัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงา
ขออภัยมือใหม่หัดขับครับพี่
ไม่มีสิ้นสุด
รถข้างหลังอย่าเพิ่งมานะ
เดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทาง
โอ้อันนี้คือวัดเหรอ
ถนนเงียบงันไม่มีใคร
นี่คือวัด
เครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก
นี่คือวัด โอเคนี่คือวัดนะ
เสียงเรียกเตือนทุกอย่างมีความมืดที่ลึกล้ำแสงไฟ
โอ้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  อ้าว <laughs> กูจะบ้า เอาใหม่เรามาเริ่มกันใหม่เรามาเริ่มกันใหม่นะทุกคนโอ้เป็นนางฟ้าขึ้นไปเลย เอาใหม่เรามาเริ่มกันใหม่เรามาเริ่มกันใหม่โอ้โหเพลงดังมาก ไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ขับช้าๆขับช้าๆขับช้าๆช้าๆต้องขี่เลนกลางเข้าไว้เพราะว่าเราเอ่ม ขับรถดีสุดๆ โอ้ยแต่พอเปิดเพลงแล้วมันไม่ดับเลยเนาะเราปิดได้ไหม อ้าว ก็ปิดได้นี่ เอ้าเป็นเที่ยงคืนเป๊ะ เที่ยงคืนหนึ่งนาทีอ่ะไปบางจากนะ เออ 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 ค่อยๆไป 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 อ่ะศาลายังไม่มีอะไรปกติ ปกติ ปกติมาก มันมืดจริงๆเลยนะ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกอีก เดี๋ยวตกอีก ไอ้เปิดเพลงไหนดีกว่ามันเงียบว่ะ ลมเย็นพัดมาเบาๆโอเคศาลานี้มีอะไรไหม ศาลานี้มีอะไรไหมครับเฮ้ยไม่มีนะ โอเค ไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอวัด อีกรอบหนึ่ง โอเค วัดเหมือนเดิมไม่มีอะไรผิดปกติเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันจะไม่ปกติเพราะกูขับด้วยแหละ กูจะบ้า โอ๊ยเอ้ย ว้าตกตกอีกกูจะตกอีกแน่ๆ เราเห็นอะไรผิด เราเห็นอะไรปกผิดปกติไหม มันไม่ผิดปกติเราก็เลี้ยวเลย ไป easy game easy life โอ้โห ตีหนึ่งแล้วครับ ตีหนึ่งแล้วครับ เส้นทางถนนมันเริ่มหายไป จริง มันหายไปจริง มืดตึบ เอออ้าวมาแล้ว ไฟบัก อ่า ป้ายเดิมนะ บางจากนะ โอเค เออ ขับต่อไป ไหนศาลา
เส้นทางนี้ไม่มีจุดหมายแค่ฉันกับทางตรงที่ไม่มีจุดจบ หลงอยู่ในฝัน
ต้องค่อยๆไป เดี๋ยวตกข้างอีก มันคงไม่มีอะไร หรอกเนาะข้างหลังอะ รู้สึกเสียวสันหลังวาบๆไหนดูซิศาลานี้มีอะไรเปล่า ทาดา ตาเอ๋ จ๊ะเอ๋ มีอะไรป่ะครับ ไม่มีนะ โอเค ต่อเนื่อง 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 โอ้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 จะตก เฮ้ย ทำไมรถมันแรงขนาดเนี้ย ไม่กล้าดูในวัดเลยวะ ไม่กล้าดูในวัดเลยทุกคน ตาเอ๋ อ่า โอเค โอ้โอ้โอ้กำแพงดิ้น กำแพงมันดิ้น มีอะไรเปล่า มีอะไรอะเปล่า ไม่มีนะ หน้าต่างวัดเหมือนเดิมทุกอย่าง โอเค หน้าต่างวัดเหมือนเดิมทุกอย่าง ไป ยาวไป ยาวไป
ที่ให้หยุดพักใจ
ถ้าเราถ้าเราเลี้ยวผิดอะมันน่าจะกลับมาเป็นเวลาเดิมหรือเปล่านะ
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้างทางเงียบเป็นเยือก
แต่วันนี้มันไม่มีอะไรเลยอะปกติมาก
ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก
จะไม่ปกติเพราะกูขับรถนี่แหละ
เหมือนเงาดำเคลื่อนที่ตาม
กูขับรถดีมากๆเลยนี่ไง
แต่มองไม่เห็น
รถมันแรงอ่ะ
เป็นอะไร
โอ้โห ใครใช้ให้เอาเฟอร์รารี่มาขับตอนกลางคืนอ่ะเสียงมันก็ดังด้วย
ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า
เอ้ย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 ชนชน
แต่มองไม่เห็นทางที่ไป เสียงลม
ถอยก่อนเอ้ยเอ้ย
ผ่านหน้าต่าง
ไอ้ แม่ เอ้ย เอาใหม่ รอบที่สามแล้ว ไป ดูดิ เราจะจบไหม
เส้นทางนี้ไม่มีจุดหมายแค่ฉันเดินทางคนที่ไม่มีจุดจบ
วันแรกวันแรกมันก็จะไม่มีอะไร โอเค มันคงไม่เริ่มตั้งแต่วันแรกหรอกมั้ง
หลงอยู่ในฝันที่ไม่เคยจางไป
เออไม่มีหรอก ไป รถแรง รถโคตรจะแรงเลย ไป โอ้ยโยโอ้ยโย เออ ถ้าไม่มีเพลงนี้เหงาน่าดูเลยอะ ไปปิดหน่อยดีกว่า ปิดก่อน ปิดก่อน มันจะไม่หลอนเอา อ่าฮะละ เอาละเงียบแล้ว เงียบแล้ว บืนบืน เราก็เหยียบมิดไม้เลยดิ แมน แมน โอ้โห รถโคตรแรง โอ้โอ้ชะลอก่อน ชะลอก่อน ปกติวันนี้ปกติวันแรก วันแรกปกติ แต่ตอนนี้กูจะตกคุยแล้ว กูจะตกคุยแล้วครับ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มันเลี้ยวยากจริงๆเลยไอ้เกมนี้เนี่ย อ่า โอเค อย่างน้อยก็เลี้ยวได้ <laughs> เอ้เฮ้ ตีหนึ่ง ไป ตีหนึ่ง จะเช้ายัง จะ จะพยายามรอดให้ถึงเช้าให้ได้เว้ย อ่ะ ไปเหมือนเดิม บางจากเหมือนเดิม โอเค จะค่อยๆไปนะ ตรงนี้เราต้องคอยสังเกตด้วย มีเปล่า เอ้ย เอ๊ะ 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 ไอ้ไฟนี่มันเคยเป็นสีแดงเหรอวะ บ้าน่ะ ปกติ ปกติ แล้วศาลานี้ล่ะ ศาลานี้ล่ะ อึ๊บ ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร โอเค ไป โอ้ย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 จะชนกำแพงวัด โอ้ย รถมันแรงดีจริงๆ ดูสิ วัดมีอะไรเปลี่ยนเปล่า มีอะไรแปลกๆอ่ะเปล่า มีอะไรแปลกๆอ่ะเปล่า หวังว่ามันแบบมันจะมีแบบไอ้ยายสปีดอะไรวิ่งตามปะเนี่ย ไม่มีไม่มี โอเค ป้ายข้างทงข้างทางอะไรก็ไม่มี ไปเลยไปเลย ไอ้ที่น่ากลัวกว่าผีตอนนี้คืออะไรรู้ปะกลัวตกข้างทาง คือตกไปก็ต้องเริ่มใหม่ไง โอ้ยเอาอีกแล้ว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  เราต้องค่อยๆเลี้ยวเว้ยเราต้องค่อยๆเลี้ยว เอ้ยเฮ้ยถูกไหมถูกไหมถูกไหม เอ้ย ต่อกันที่เวลาตีสองอย่างต่อเนื่องไปเลย เราต้องกลับเช้าให้ได้ ดูสิมีอะไรประหลาดหรือเปล่า แน่นอน เปิดเพลงสักหน่อยดีกว่าอ่ามันเงียบมันเงียบ ลมเออลมเย็นพัดมาเบา
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงา
ๆอ่าไปบางจากเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม
ก้าวไกล ไม่สิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
ไหนดูดิ อ่าไฟกลับมาเป็นสีขาวแล้วเว้ย
ถนนเงียบงันไม่มีใครแค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก
โอเค ไปเลยไปเลย
เสียงเงียบเลือนทุกอย่างมีความมืดที่ลึกล้ำ
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่องครับตอนนี้รถแรงครับ
แสงไฟถนนมันเริ่มหายไป
แสงไฟถนนมันเริ่มหายไป
เส้นทางนี้
มันไม่ได้เริ่มหายไปเว้ย
ไปสู่ที่ไหน
มันไม่มีไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
บนในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้
เฮ้ย เฮ้ย
อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ
เฮ้ย เฮ้ย
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ เห็นนะ
ข้างทางเงียบเย็นเงียบเยือก
เห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย
ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก
ไม่มีอะไรข้างหลังกูหรอกเนาะ แต่เมื่อกี้มันมันบินเลยอ่ะมันมันเอ้ย อ๋อไม่ใช่มันใบไม้ มันบินอ่ะมันบินชี้มาเลยอ่ะแล้วมันก็แดงแดงอ่ะ บ้า บอและบ้าบอแหละบ้าบอจริงๆหลอนไปเองหลอนไปเองไอ้อุ้มหลอนไปเอง ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกทุกคนคิดมาก เออมันก็แค่หิ่งห้อยปะวะใช่ไหม เออปกติไม่ได้มองวัดเลยอะ ปกติแหละโหไปเลยเหยียบเหยียบเลยเหยียบมันลอยตามกูมานะอย่าลอยตามมานะเว้ย อย่าลอยตามกูมานะเว้ยไม่งั้นกูตายตามไปด้วยจริงๆด้วย ปึง ยังไงยังไง ต่อกันที่ตีสาม ไปเลย ไปเลย อ่ะบางจากยังเป็นป้ายเหมือนเหมือนป้ายมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะ มันอาจจะเล่นที่ศาลาซะมากกว่า ใช่เปล่านะ ใช่อะเปล่านะ โอ๊ยเดี๋ยวจะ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 เอ๋อ๋อเฮ้ย ย่ามเป็นสีนี้เหรอวะ ใช่แหละ ตีสามแล้วนะเว้ย เวลานี้แม่ง เวลานี้เฮี้ยนสุดแล้วด้วยประเด็นอะ อึ๊บ อึ๊บ ทาดา ไม่มีอะไรเลย พัด เปิดเพลงสักหน่อย
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาเงา
มันไม่มีอ่ะ ถ้าเราเลี้ยวผิดมันจะกลับมาเป็นเวลาเดิมแน่ๆ
ไม่มีสิ้นสุด
แน่ๆ
ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน
นั่นนะ หรือว่ารอบนี้มันจะอยู่ในวัดวะ
ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ถนนเงียบงันไม่มีใคร
ไหนอ่ะ
แค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้
เฮ้ยหน้าต่างมันเปิดเหรอวะ
ไปสู่ที่ไหน ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้
เฮ้ย หน้าต่างมันเคยเปิดเหรอวะ
อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ
มันเปิดใช่ไหมเนี่ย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 ทุกคน
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
มันเปิดแน่
ข้างทางเงียบเย็นเยือก
ๆหรอปกติหน้าต่างมันเปิดใช่ไหม
ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก
มันมืดมากเลยวะ นอกจากแมปจะมืด
เหมือนเงาดำเคลื่อนที่ต่าง
ไม่สิไม่ใช่แค่แมปมืด จอกูก็มืด
มองไม่เห็นเป็นอะไร
เลย อันนี้มันผิดปกติปะวะลองไปดูก่อน
ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า
ไม่มั่นใจ
แต่มองไม่เห็น
ไอ้
เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง
คนลุกสู้เลย
เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้ ไปสู่ที่ไหน
ถ้าเรา มันมันถ้าเราหันหลังไปนะ
ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้
มันจะอยู่หลังเราปะวะ
อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ
กลัวไปหน่ามั่ง
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ไปเถอะ ขับต่อไปเหมือนเพลงดีกว่า
ต่อไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย ขนลุกหัวเลย ขนลุกทั้งตัวเลยกูจะบ้า
ขับ
กูเหยียบเลย กูเหยียบอย่างเดียวตอนเนี้ย เออ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
เส้นทางนี้ไม่มีจุดหมายแค่ฉันกับทางตรงที่ไม่มีจุดจบ
โอ้ โอ้
หลงอยู่ในฝันที่ไม่เคยจางไป
โอ้ โอ้ my god ตีสี่แล้วครับพี่น้อง แล้วคือขับมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่า เรา ก็เป็นผีเหมือนกัน แล้วไม่มีตัว แล้วมีแต่แขน อ่ะ พักเรื่อง พักเรื่องไร้สาระกันไว้เท่านี้ ไปกันเลยดีกว่า ไป แมนแมน บืน ป้ายเหมือนเดิมอ่ะเปล่า เหมือนเดิมเลย ว้าว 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 อ้าว เอ๊ะ ศาลานี้ไม่เคยผิดปกติเลยไหมนะ เออ หญ้ามันไม่ค่อยเรืองแสงป่ะนะ ไม่หรอก ไปเถอะ เออเออเออกูน่าจะทำตัวเองตายตามเข้าไป ปื๊ด ปื๊ด อันแน่ อะไรอ่ะ มีอะไรเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เห็นปะน่ะ เห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นมันไหม มันมีอะไรขยับตรงนั้น ตรงปลายเมาส์ ตรงปลายเมาส์ ไม่กล้าขับเข้าไปเลยว่ะ ไอ้บราเอ้ย ไอ้ ไอ้ยายายา มัน มันคงไม่วิ่งแล้วก็กระโดด เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมีจริงๆนะ เมื่อกี้มันมี ไปไหนแล้ววะ ไม่เอานะเพื่อน ไม่เอานะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ แม่นะ แอนเน่ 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 อ่ะ ศาลาไม่มีอะไรนะ แต่ข้างหน้ากูเนี่ย กูว่ามีแน่ๆ เอ๊ะ เปิดเพลงหน่อยดีกว่า
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงา
ขนลุกเลยว่ะ
ถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด
ขนลุกเลยว่ะ นี่ขนาดแค่โรบอกแล้วเนี่ย
ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
อ๋อ หน้าต่างมันเปิดอยู่แล้ว
ถนนเงียบงันไม่มีใคร แค่เสียงคลื่นลมและใจที่เต้นระทึก
โอ้ยไม่กล้ามองอะ
เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ
เฮ้ย มันอยู่นี่เนี่ยนี่ไง นี่ไง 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 นี่ไง
แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้ไปสู่ที่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย
บนในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้
ไอเหลี่ยม ไอตัวเหลี่ยมมันเดินอยู่เราชนไว้ได้เลยปะ
อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้างทางเงียบเย็น
ลุง
เยือก
ลุง
ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก
ลุง ลุงไม่ไปเหรอครับลุง
เหมือนเงาดำเคลื่อนที่ต่าง
ลุงไม่รู้เหรอว่าแถวนี้มันอันตรายขนาดไหนอะลุง
แต่มองไม่เห็น เป็นอะไร ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า
ลุง แถวนี้มันน่ากลัวนะมันมืดตื้อๆเลยนะลุง
แต่มองไม่เห็นทางที่ไป
ลุงลุง ลุงคะ ลุงครับ
เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง
ลุงคะลุง
เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก
ลุงเขาจะเดินไปถึงไหนอะอยากรู้ว่ะ
เสียง ทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ
ตาม กระดึบ กระดึบ
แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้
อ่ะลุงเขาจะเดินไปถึงไหนเราดูกัน
ไปสู่ที่ไหน
อยากรู้เหมือนกันว่าลุงแม่งจะเดินไปไหน มันจะถึงตรงนั้นอยู่แล้วเนี่ย ถ้าลุงแม่งเดินไปจนถึงศาลแล้วแวบหายไปนี่ ฮาเลยนะเว้ย
ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ขับต่อไป
ขับต่อไป ไม่ไม่อยากดูลุงก่อนนะลุงเดินไปไหนอะ แล้วคือหันไปคุยอะไรด้วยก็ไม่ได้ แม้แต่ลุงไม่ได้เป็นผีอะมันก็ปกติป่ะ <laughs> มันไม่ปกติเหรอ
ไม่มีจุดหมายแค่
ปกติไหม
ทางตรงที่
ทุกคน
จุดจบ ลงอยู่ในฝันที่ไม่เคยจางไป
ลุงลุงลุง ลุงครับ ลุงจะไม่ไปกับผมจริงเหรอครับลุง ลุง เฮ้ย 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 อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงปืนแล้วลุงก็
ลมเย็นพัดมาเบาๆ
ก็หายไง ก็ก็หาย ก็ลุงก็หายไปเลย
ไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียว
ก็มาต่อกันที่ตีห้าเลย
ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน
ดูสิ
ไฟ
ดูซิว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปเปล่า
ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
เฮ้
ถนน
ถนนเงียบงันไม่มีใคร
แค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่
ที่เต้นระทึกระทึกจริง
เสียงเงียบเยือกทุกอย่างมีความมืดที่ลึกล้ำ
โอเคศาลานี้ไม่เคยมีอะไรเลยว่ะ
ไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้ ไปสู่ที่ไหน
ไป
ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้
อ่ะศาลานี้ก็ไม่มีอะไรเช่นกัน ไปเลยไปเรื่อยๆ
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ชิลเว้ยตีห้า
ข้างทางเงียบเย็นเยือก ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก
ต้นกล้วยมันหายไปไหนปะวะ
เงาเริ่มเคลื่อนที่ตา
เนี่ยมันต้องมีต้นกล้วยตรงนี้
ไม่เห็นเป็นอะไร
มันหายไปไหนวะ
ไฟหน้าฉายไปข้าง
ใช่ปะวะต้นต้นต้นกล้วยมันหายไปใช่ปะวะ ใช่แหละ ใช่แหละมั้ง
เสียงลมพัดผ่าน
ใช่แหละ ไปไปไป
เสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก
อะไรก็ได้ไม่เอา jump scare
ที่ลึกลับ
อะไรก็ได้ไม่เอา jump scare แบบโป้งลงมาไม่เอาไม่เอา
แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปสู่ที่ไหน ลอยอยู่ในความฝันที่ฉัน
ใช่ไหม
อยู่ในเส้นทางนี้
หกโมงยังหกโมงยัง
อยาก
และเราก็มาต่อกันที่หกโมงเช้าที่ ไม่สว่างเลย นี่มันหกโมงแล้วนะทุกคนทำไมมันทำไมมัน ทำไมมันถึงมืดตื้อขนาดนี้ รัฐบาลมัวทำอะไรกันอยู่ ดึบๆนั่นแน่ตาเอ๋เอ้ยไม่มีอะไร สรุปเมื่อกี้ที่ต้นกล้วยมันหายไปมันหายไปจริงๆด้วย ศาลานี้มีอะไรเปล่า ไม่มีอีกแล้วนะทุกคน ไปต่อเนื่อง เพราะมันไม่มีอะไรล่ะมีตะลุงคนนั้นแหละแปลกสุดแล้วมั้ง เอ้ย เอ้า ต้นกล้วยหายแล้ว ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมวะ ใช่ดิ ต้นกล้วยหายอีกแล้ว วัดก็อยู่เหมือนเดิม ต้นกล้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วยหาย ต้นกล้วยหายเหมือนเหมือนรอบที่แล้วเลย เราก็ไปอย่างต่อเนื่องดี เดี๋ยวก็เจ็ดโมงเช้าแล้ว เอ้ย เจ็ดโมงเช้าวันอังคาร ใช่ไหม เจ็ดโมง เอ้ย เพลงใหม่ เฮ้ย เพลงใหม่ ว้าว อุ้ย เพลงเพราะจัง เดี๋ยว ค่อยๆไป ฟังให้จบ เอ้ย โอ้ เส้นทางนี้ตอนเช้ามันสดใสนะเนี่ย เอ้ย ไหนดูดิไอ้ศาลาที่เรามองกันทุกคืน เอ้ย ไม่มี ไม่มี หรือเพราะมันเช้าแล้วนี่คือจบยัง โอ้ นี่ก็ศาลาอันนั้น ไม่มีอะไรแปลกๆเลย เอ้า สรุปต้นกล้วยมันอันนี้จริง มัน มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ แต่เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายใช่ปะวะ อยากเห็นข้างในวะ มันคงไม่มีอะไรยามเช้าหรอกมั้ง มันคงไม่มีอะไรมาโป้งยามเช้าหรอกมั้งครับ ใช่ไหมทุกคน เอ้ย แล้วเราต้องเลี้ยวไหนอ่ะ เอ้ย จบแล้ว เอ้ย จบแล้ว อื้อหือ สุดยอดมากกว่าจะจบ ลงข้างทางไปสองที สนุกมากเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอสุ่ม อันที่มันน่ากลัวน่ากลัวจริงๆก็เถอะ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ถ้าทุกคนดูแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่งต่อไปให้เพื่อนๆด้วยนะ ขอบคุณที่หลงมาเจอกัน สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ก็พร้อมจะสู้ไปมีความฝัน